สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป มาพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ 9 นาฬิกา เศษ ช่วงนี้อากาศกำลังดี ท่านผู้ชมท่านใดครับมีลูกชาย เกิดพ.ศ. 2549 ฟังคลิปนี้ด่วนครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สำคัญมากครับดูครับ เกี่ยวกับ การ ลงบัญชีทหารกองเกิน ตามมาตรา 16 นะครับ ชาย ที่มีสัญชาติไทย เมื่ออายุ 17 ปีบริบูรณ์ ในวงเล็บอายุย่าง 18 ปี ต้องไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินในวงเล็บขึ้นทะเบียนทหาร ที่สำนักงานเขตนะครับถ้าเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทุกจังหวัดต่างจังหวัดทุกจังหวัดก็ไปที่ว่าการอำเภอไปที่สำนักงานสัสดีครับติดต่อสัสดีอำเภอ นะครับ โดยวิธีการไปติดต่อ ขึ้นทะเบียนทหารนะครับ 1ครับ จะต้องไป ที่สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอ ตามภูมิลำเนาของบิดานะครับบิดามีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนให้ไปขึ้นที่นั่น อันนี้กรณีบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันนะครับข้อที่1ข้อที่2ให้ไปขึ้นทะเบียน ที่สำนักงานเขตหรืออำเภอตาม ภูมิลำเนาของมารดากรณี บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันให้ไปขึ้น ที่ภูมิลำเนาของมารดานะครับ หรือกรณีบิดาถึงแก่กรรม หรือกรณีบิดามารดาเลิกลากันและมารดาเป็นผู้ดูแลมาโดยลำพังอันนี้ขึ้นทะเบียนที่ภูมิลำเนา ของมารดานะครับ ต่อไปครับข้อ3ตามภูมิลำเนาของผู้ปกครองกรณีบิดามารดาถึงแก่กรรมนะครับ ข้อ4ตามภูมิลำเนาของบิดา หรือมารดานะครับกรณีหย่าร้าง โดยได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ปกครองกำหนดว่าบุตรอยู่ในความดูแลของผู้ใดบุตรอยู่ในความดูแลของผู้ใดก็ไปขึ้นตามภูมิลำเนาของบิดาก็ได้ถ้าบุตรอยู่ในความดูแลของบิดาไปขึ้น ทะเบียนทหารกองเกินตามภูมิลำเนาของมารดากรณี เจ้าหน้าที่ปกครองกำหนดว่าบุตรอยู่ในความดูแลของมารดานะครับก็ให้ดำเนินการแสดงตน ตาม ที่ได้รับการดูแลปกครองนะครับ ทั้งนี้นะครับวิธีขึ้นทะเบียนทหารกองเกินนะครับ สามารถขึ้นได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี นะครับโดยนำหลักฐานไปแสดงด้วยดังนี้ครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงนะครับ ผู้ไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินเนี่ยจะต้องเดินทางไปด้วยตนเอง นะครับ ทีนี้ใบเกิดก็ให้เอาฉบับจริงไปด้วยสำเนาทะเบียนบ้านของตนเอง ของบิดาของมารดา ก็เอาฉบับจริงไปนะครับ หลักฐานอื่นๆถ้ามีเช่นหลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุล ของ ตนเองบ้างของบิดามารดาบ้างนะครับอันนี้ไปติดต่อได้นะครับ เกี่ยวข้องยังไงกับผู้ที่ มีบุตรชาย ที่เกิดพ.ศ. 2549 ก็เพราะว่าผู้ที่มีบุตรชายที่เกิดพ.ศ. 2549 นั่น ปี 2566 นี้ บุตรชายท่านผู้ชมจะอายุ 17 ปีบริบูรณ์ และย่างเข้า 18 ก็เข้าหลักเกณฑ์ที่จะต้องไป ขึ้นทะเบียนทหาร ที่สัสดีอำเภอที่ว่าการอำเภอนะครับทุกอำเภอ ตามที่กล่าวเมื่อกี้ถ้าเป็นกทมก็สำนักงานเขตนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืม เตรียมหลักฐานเอกสารให้ลูกไปติดต่อขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน ได้ ในวันเวลาราชการ ไม่เกิน 31 ธันวาคม 2566 ครับทีนี้การลงบัญชีทหารกองเกินนะครับกรณีไปลงทะเบียนทหารกองเกิน เกินระยะเวลาที่กำหนดก็คือช้ากว่าระยะเวลาที่กำหนดผู้ที่เกิด 2549 ปี 2549 นี่ เขาให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2566 นะครับ ในวันและเวลาราชการ แต่ถ้าไปลงทะเบียนช้ากว่า 31 ธันวาคม 2566 จะเป็นยังไง คือเกินระยะเวลาที่กำหนด จะถูกดำเนินคดีตามความผิด ปรับไม่เกิน 300 บาท หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินตามขั้นตอนเช่นเดียวกันกับการลง บัญชีทหารกองเกินตามมาตรา 16 โดยนำหลักฐานไปแสดงคือเอกสารที่ใช้เหมือนกันกับ ลงทะเบียนทหารกองเกินตามมาตรา 16 ข้อ 1-4 แล้วก็ใบเสร็จค่าปรับจากสถานีตำรวจ นำส่งตัว จากเขตไปดำเนินการนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก หน่วยสัสดีเขตบางนาของกทมนะครับแต่ว่าข้อมูลนี้ เขาใช้ เหมือนกันทั่วประเทศนะครับ ก็แจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ